โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับในคลิปนี้ก็อยู่กันใน map Plants vs Brainrots กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ตัวใหม่ก็จะเป็นสคริปต์ฟรีนะครับก็เดี๋ยวมาดูเมนูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างในสคริปต์ตัวนี้นะครับผมวิธีการย่อเมนู ยู ไอ เนี่ยก็ให้คุณผู้ชมกดไปที่กากบาทได้เลยนะครับมันจะไม่หายไปนะครับมันจะเป็นการย่อไอคอนหรือว่า ยู ไอ นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของเมนูแรกก็จะเป็น Auto Buy Seed นะครับผมก็จะมีการซื้อเมล็ดพืชต่างๆ ภายในเกมนะครับผมก็จะเป็นระบบที่อัปเดตมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเมล็ดอะไรก็สามารถซื้อได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมแต่ผมก็จะเปิด auto ซื้อเมล็ดที่ดีที่สุดไว้นะครับผมคุณผู้ชมก็สามารถเปิดตามผมได้เลยนะครับโอเคผมก็จะเปิดไว้ประมาณนี้นะครับผมในส่วนต่อมาก็จะเป็น auto buy item หรือว่าซื้ออุปกรณ์นั่นเองนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมเปิดตามผมได้เลยนะครับถ้าให้ผมแนะนำผมก็จะเปิด auto buy water bucket นะครับผมก็จะเป็นการซื้อถังน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมมากดที่ auto buy carrot launcher นะครับผมก็จะเป็นการซื้อปืนแครอทนั่นเองแล้วก็ซื้อเครื่องพ่นน้ำแข็งด้วยนะครับผมก็จะเปิดไว้ทั้งสามเมนูนี้นะครับผมในส่วนต่อมาก็จะเป็นเมนู เอ เอฟ เค นะครับผมก็ให้คุณผู้ชมเปิด anti rejoin และ anti AFK ไว้นะครับมันก็จะเป็นการป้องกันทำให้เราไม่หลุดเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมในส่วนต่อมาก็จะเป็น auto collect ก็คือการเลือกเก็บตังค์จาก brainrot ในฐานของเรานั่นเองนะครับผม minute ก็จะเป็นเวลาในการตั้งนะครับผมก็สามารถใส่เป็นนาทีได้เลยนะครับตรงนี้ผมก็จะใส่ประมาณ ห้า นาทีนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวินาทีนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมตั้งไว้ที่ศูนย์ก็ได้นะครับผมเวลากดไปมันก็จะเก็บตังค์ทุกๆ ห้า นาทีให้เรานั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมในส่วนต่อมาก็จะเป็น auto hit นะครับผมก็จะเป็นการ teleport ไปที่ brainrot แล้วก็ทำการตีอัตโนมัตินะครับผมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยถือกระบองไว้ด้วยนะครับผมแล้วกดเปิดไปได้เลยนะครับอ่ะผมก็จะเปิดทั้งสองฟังก์ชันนะครับผมเมนูแรกก็จะเป็นการ teleport นะครับเมนูที่สองก็จะเป็นการคลิกหรือว่าการตีนั่นแหละครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการวาร์ปไปตี brainrot นะครับผมและในส่วนต่อมาก็จะเป็นระบบ auto sell นะครับเวลาเราถือ brainrot ไว้ในมือเนี่ยแล้วกดไปที่ auto sell hand เนี่ยมันก็จะขายแบบอัตโนมัติในมือได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำให้คุณผู้ชมดูเป็นตัวอย่างนะครับผมหลังจากที่คุณผู้ชมได้ตัว brainrot ที่ต้องการขายแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมเปิดสคริปต์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยกดไปที่ auto sell hand ได้เลยนะครับมันก็จะเป็นระบบการขายอัตโนมัติในมือนั่นแหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาไวไปไวหน่อยนะครับถ้าใครฟังไม่ทันเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย